เอาละครับเราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่คุณทศพลนะคะ เพ็งส้มค่ะ เป็นทนายความในส่วนของคุณเอ๋ปารีณานะคะ
ครับคุณทศพลก็ ทำคดีให้กับ คุณเอ๋ทั้งในส่วนรุกป่ารุกสปก.
ค่ะ
และรวมถึงเรื่องที่จะต้องไปต่อสู้ในชั้นของป.ป.ช.ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นทนายความของคุณปารีณาไกรคุปต์นะคะ ไปกันที่คุณทศพล เพ็งส้มนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องแจ้งเท็จเนี่ยนะครับ ประกอบด้วย3ประเด็นด้วยกันนะครับป.ป.ช.เขา
ครับ ช่วยดังนิดได้ไหมครับไม่
ขอเสียงดัง
อ๋อครับครับ
ค่อยได้ยินผมอยู่ในงาน
นิดนึงโอเค
ครับครับครับได้ยินไหมฮะได้ยินไหมฮะได้ยินชัดไหมฮะ
โอเค อันนี้ชัดเจนไหมคะ ระดับนี้
อ่า
ชัดแล้วนะฮะ
ได้โอเคค่ะ
พอได้ยินครับครับผม
โอเคครับครับคุณทศพลครับป.ป.ช.เขาตั้งข้อสงสัยเรื่องลูกหนี้ 7.7 ล้านเนี่ยที่มาของข้อสงสัย ของป.ป.ช.มันมาจากอะไรครับทำไมจึงสงสัยว่าจะแจ้งเท็จปั้นเรื่องลูกหนี้ขึ้นมา
อ๋อคือตั วลูกหนี้เนี่ยก็คงไปให้การกับป.ป.ช.เรื่องสู้คดีแหละ
ฮะ
นะครับก็คงไปบอกป.ป.ช.ว่าเขาไม่ได้เป็นหนี้
เอ้า
ไม่ได้กู้จริง
นะครับแต่นี้
ครับ
ใช่ทีนี้เราก็มีหลักฐานการกู้ยืม นะครับมีเช็คแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วครับ
ครับครับเป็นหนี้ที่เกิดจากการให้กู้ยืมในรูปของการ
ใช่ครับ
รับแลกเช็คหรืออย่างไรครับ
ไม่ใช่รับแลกเช็คครับเป็นกู้ยืมธรรมดาปกติเนี่ยแหละครับ
ทำสัญญาเลยปกติที่กู้ยืมเงินกันอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ปกติทั่วไปเลยครับตามกฎหมายเลยครับ
ครับ ครับ ครับครับเท่าที่ดูรายชื่อของลูกหนี้ของคุณเอที่แจ้งกับป.ป.ช.นะครับแล้วก็ไปเช็คประวัตินะครับก็เป็นคน
ค่ะ
ครับ
ใกล้ๆตัวคุณเอปรินาทั้งนั้นเลยแล้วอยู่ๆไปบอกกับป.ป.ช.ว่าไม่ได้เป็นหนี้ได้อย่างไรครับยังสงสัยยังงงอยู่ดูชื่อมันก็คนใกล้ตัวทั้งนั้นแหละ
ก็ แก้ตัวก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่อยู่ๆคนไม่เป็นหนี้แล้วไปทำสัญญากู้นะครับ
ฮะ
<coughs> ตัวนะพอถึงเวลา ครบ เวลาที่ต้องชำระหนี้ก็จ่ายเช็คมาแล้วก็เช็คไปแจ้งก็ปกติทั่วไปแหละครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม
อ้างว่าไม่ได้เป็นหนี้เนี่ยมันง่ายไง
อ๋อฮะฮะ
นะครับ
สรุปก็
คือคิดง่ายๆนะโทษนะท่าน
ครับ
คุณดนัยกับคุณอมรรัตน์
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสมมติป.ป.ช.บอกไม่ได้เป็นหนี้จริงเขา
ครับ
เอาประเด็นที่ป.ป.ช.ชี้เนี่ยว่าไม่เป็นหนี้ไปสู้ในศาล
ครับ
มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่ป.ป.ช.บอกเลยบอกอ้าวคุณไม่เป็นหนี้นี่ใช่ไหมก็เอาข้อเท็จจริงที่บอกว่าป.ป.ช.ชี้แล้วผมไม่เป็นหนี้เองก็ต้องจ่ายหนี้
ครับ ครับ ครับ
7.7 ล้านมันง่ายไงตกลงเอามติของป.ป.ช.ว่าไม่เป็นหนี้
ครับ อือหือ
ไป ลบ นะครับ
ก็คือจะเบี้ยวว่ากันอย่างนั้นเถอะจะเบี้ยวว่างั้นเถอะถูกไหมฮะ
ทางกฎหมายปกติ ง่ายไง
อืมอืม
ใช่ไหมถ้าอีกหน่อยไม่ต้องอะไรฮะตัวคนเป็น เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไปชี้มูลบอกว่าอ๋อเขาไม่เป็นหนี้จริงแล้วก็เอาประเด็นแบบนี้ไปต่อสู้คดีในศาลได้ไงเห็นไหมผมสู้คดีป.ป.ช.ไปให้การป.ป.ช.ป.ป.ช.ยืนยันเนี่ยเป็นหนี้แล้วว่า
ครับ ครับ ครับ
ถึงเวลาแล้ว
ครับ ครับครับ
ไปหักล้างกฎหมายที่บัญญัติไว้เลยง่ายเลย
ด้วยความเคารพ ครับ โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจคุณทศพลเข้าใจ
อืม
คุณเอ๋มีสัญญากู้ยืมเป็นหลักฐานคุณเอ๋มีเช็คที่ลูกหนี้เขาจ่ายมาก่อนหน้านี้เป็นหลักฐาน
ชำระหนี้
อืมชำระหนี้มา
ชำระหนี้ตามสัญญากู้
โอเค แต่คราวนี้ที่ ผมยังหาคำตอบไม่ได้นะเพราะรายชื่อของลูกหนี้คุณเอ๋คนใกล้ตัวคุณเอ๋คนข้างตัวคุณเอ๋ทั้งนั้นเลยแล้วไปบอกกับป.ป.ช.อย่างนั้นจะเบี้ยวกับคุณเอ๋จะเบี้ยว
ว่ามาเลย
เพื่ออะไร
คุณเอ๋ได้อย่างไรเพื่ออะไร
เออเขาว่ามีเป้าประสงค์เพื่ออะไรอ่ะอืมในเมื่อหลักฐาน
งงมากเลยงงมากเลย
คือก็ต้องบอกตรงๆว่าถ้าคนไม่ข้างตัวเขาคุณเอ๋ก็จะให้ยืมหรอ
เขาต้องรู้
อยู่ๆคนไม่รู้จักกันอ่ะ
อืม อืมอืม
อืม
จริงไหม
อืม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 
มันก็ต้องให้คนรู้จักกันยืมอ่ะ
เป็น
ใช่
ใช่ไหมต้องมีตำแหน่งหน้าที่
ปกติถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
คือคนที่ยืมเนี่ยมีตำแหน่งหน้าที่
ใช่
นะครับไม่ใช่อยู่ๆมันไม่ใช่ไม่รู้จักเมื่อไหร่ล่ะ
ใช่ โอเคโอเค
เออหัก
ใช่
เอา
ถูก
ไหมครับแล้วเขาจะมันจะมีเอกสารเรื่องใบมอบอำนาจโอนที่ดินให้ด้วยอ่ะถ้าอยู่ๆเนี่ยนะครับโทษทีแค่เซ็นสัญญากู้ธรรมดาก็พอถ้าคิดว่า
เอา ห้า
จะ เอาเอกสารเนี่ยไปยื่นป.ป.ช.อันนี้มันไม่ใช่ไง
เออ
นะครับมีทั้งมีสัญญากู้มีหนังสือมอบหน้าที่ไปโอนที่ดินได้ถ้าเกิดว่าไม่ชำระหนี้ก็คือว่าทำกัน
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ครบถ้วนกระบวนความอะครับ
เออ
อืม
เพียงแต่ว่า
มี
เราก็ไม่อยากไปโอนเองเดี๋ยวก็จะมีปัญหา
มีวางหลักทรัพย์
ครับ
อีกว่าเอ้าเอาไปโอน
อืม
ครับ
ได้ยังไง
ครับมีใบมอบอำนาจให้ไปโอนที่ดินในกรณีที่
ไม่
คือ
ถึงกำหนด
ได้ชำระ
เรียบร้อย
ชำระแล้วไม่
หนี้
หมดแล้วครับใช่ไม่ชำระ
ได้ชำระ
อืม
หนี้ใช่
เอ๊ะ
อืม
ถ้าเช่นนั้นทำไมไม่ทำเป็นจดจำนองเป็นเรื่องเป็นราวไปซะเลยล่ะ
ก็คือก็อย่างที่ผมบอกครับว่าบางทีมันสนิทกันอะ
อ่า
อืม
ใช่ไหม
อ่า
ไปทำเป็นเรื่องเวลาไปจดจำนองไปเสียค่าจำนองธรรมเนียม
อ่า
คือต้องเข้าใจว่าคนเป็นนักการเมืองอะอย่างผมเป็นอดีตสสที่นนทบุรีเวลาใครมาเยี่ยมอ่ะไม่เป็นไรก็พวกกันเอาแค่นี้มาก็พอ
ครับ ครับ โอเค
ขอให้มีสัญญากู้ก็จบ
อืม
ครับครับ
อืม
คือความเชื่อใจไงถ้าไม่เชื่อใจจะไปกู้ทำไมตั้ง7 ล้าน
โอเคเอาละครับแจ้งเท็จประเด็นที่2ป.ป.ช.เขาบอกว่า
ค่ะ
ครับ
สงสัยว่าจะแจ้งเท็จเรื่องราคาพระสมเด็จที่แจ้งว่า 2.5 ล้านไม่น่าจะถึง
คือเดี๋ยวเรื่องพระเนี่ยต้องทำความเข้าใจกันว่าพระของท่านสสปรินาเนี่ยได้มาตอนที่หย่าขาดจากสามี
อ๋อ
อืม
นะครับแต่เนี้ยบัญชีเดิมเนี่ยบัญชีเดิมสามีเนี่ยก็เคยยื่นไว้แล้วสสก็เคยยื่นไว้แล้ว
ห้า ห้า
นะครับตอนยื่นเนี่ยยื่นร่วมกัน
ห้า
นะครับพอยื่นร่วมกันเนี่ยเขามีปัญหาว่าเอ๊ะพระทำไมราคาสูงก็ ท่านสสปรินาเนี่ยก็คือยื่นบัญชีทรัพย์สินไปว่าพระนี่ราคาเท่านี้
ห้า
นะครับแต่เอกสารนั้นเป็นเอกสารเดิม
อ๋อครับ
ที่เคยยื่นไว้แล้ว
ครับ
อืม
ครับ
แต่เนี้ยป.ป.ช.ก็สงสัยว่าทำไม ไม่ส่ง ภาพถ่ายมาดูบอกก็เคยยื่นไว้แล้วเพียงแต่ว่าเขาสงสัยเรื่องราคาทำไมราคามันสูงหรือราคามันต่ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ห้า
เราก็ชี้แจงเลยว่า
ครับ
พระเนี่ยที่เรายื่นระบุราคาไปเนี่ยเพราะสามีเราบอกว่าราคาเท่านี้เราก็ยื่นไปเท่านี้
ครับ ครับ อ๋อ
ท่านเองอะครับ
อ๋อ
คือเราก็ยืนยันว่าหนึ่งพระเนี่ยที่สำคัญคือเราไม่ได้จำหน่าย
อ๋ออ๋อ ห้า
เราไม่ได้มีเจตนาจำหน่ายเพราะนี่เป็นทรัพย์ที่ทางสสปรินาเอาไว้ให้ลูกอยู่แล้ว
ห้า
ค่ะ
ไม่มีจำหน่ายนะครับ
ห้า
ถ้าจำหน่ายทีอันนั้นอ่ะก็ถือว่าอาจจะเป็นการที่มองดูแล้วมันไม่สมควร
อืม โอเค โอเคโอเค
ค่ะเอ๊ะตอนยื่นก่อนหน้านี้ตอนยื่นร่วมกับสามีก็ราคาโค้ดราคานี้ป่ะ
นะครับ ใช่ครับคือเงี้ยครับราคาเนี่ยดังสสปรินาเนี่ยราคาเนี่ยตอนเดิมเนี่ย
ครับ
ท่านก็คิดว่าราคาไหนก็ยืนยันไปตามราคาเดิม
ครับ
อ๋อโค้ดราคาเดิม
นะครับแต่นี้เรา
โอเค
อืม
ไม่รู้ว่าตกลงในองค์ไหนเพราะว่า
โอเค
อ้าว
แบ่ง
มีหลายองค์เหรอคะ
ทรัพย์สินมา
เออเออค่ะค่ะอ๋อมีหลายองค์อืม
โอเคโอเคเข้าใจมีหลายองค์นะฮะ
ค่ะค่ะ
มันมีหลายองค์นะครับแล
อ๋อมีพระดั
ห้าห้า
้วมันไม่ใช่พระสมเด็จอย่างเดียวจะมีพระนางพญาอีก
งหลายองค์
โอเคครับครับ
อืม
แต่คราวนี้ป.ป.ช.เขาสงสัยแค่องค์เดียวก็คือพระสมเด็จองค์เนี้ย
อืม 2.5 ล้าน
ที่ระบุ 2.5 ล้านนี่แหละ
อืม
ก็ถามว่า ถ้าป.ป.ช.สงสัยเนี่ยนะก็ดูราคาปัจจุบันเนี่ยตามแผงพระอะไรก็มีอยู่แล้วอะครับไม่ได้สูงปกติเลย
อืม โอเค
อ่ะ
ครับทีนี้ไปกันที่ประเด็นที่3ของการแจ้งเท็จนะครับป.ป.ช.
ครับ
ระบุว่าแจ้งเท็จเรื่องที่ดิน58แปลงมันอย่างไรครับแจ้งเท็จเรื่องที่ดิน58แปลงมันอย่างไรครับ
คือต้อง
ค่ะประเด็นตรงไหนคะ
คืออย่างนี้ครับคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ
เรื่องเอกสารของใบบพท5เนี่ย
ครับ
มันมีอยู่สองอันก็คืออันแรกก็คือว่า เอกสารทั้งหมดเนี่ยก่อนที่สสปรินาเนี่ยนะครับจะเข้ามา เป็นมีชื่อในบพท5เนี่ยมันเป็นชื่อของบุคคลอื่นมาก่อน
ครับ
นะครับพอมีชื่อของบุคคลอื่นมาก่อนเนี่ยงั้นแสดงว่าที่ดินสมมติแปลงที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีใบบพท5
ครับ
2ฉบับ
อือหือ
แปลงที่สองก็จะมี2ฉบับ
ครับ
แต่นี้เจ้าหน้าที่ของทางคนทำบัญชีเนี่ยก็ระบุไปเลยทั้งสองฉบับเลย
ครับ
ที่ดินมันเป็นแปลงเดียวแหละแต่เอกสารมีสองชุด
ครับ อ๋อเป็นคู่ฉบับเขาเรียกว่าเป็นคู่
เป็นคู่
เป็นคู่ฉบับใช
ฉบับ เป็นคู่ฉบับ่
เป็นคู่ฉบับ
เป็นคู่ฉบับดังนั้นจะมีสองแผ่น
พอเป็นคู่ฉบับเนี่ย
อืม
มันเป็นคู่ฉบับเนี่ยไอ้เลขอะเรียกฮะเลขใบบพทเนี่ยมันคนละเลข
นั่นเหรอฮะ
อ๋อ
เลขมันคนละเลขพอคนละเลขเนี่ย
ก็เลยคิดว่าเป็นคนละแปลงอืม
เจ้าหน้าที่เขาก็ทำไปแต่เนี้ยเราก็เลยชี้แจงว่าอันเนี้ยเป็นเอกสารซ้ำกัน
ครับ
มันเป็นแค่เพียงเอกสารซ้ำกันอย่างอื่นไม่มีอะไรเลยครับ
โอเคทวนอีกครั้งนะครับถ้า แปลงเดิมแปลงเดียวกันแปลงนั้นนั่นแหละแต่ว่ามันมีเอกสารเป็นสองชุดมันเป็นคู่ฉบับกัน
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ถ้าเป็นคู่ฉบับเลขของใบภบท5ต้องเป็นเลขเดียวกันสิทำไมมันคนละ
ตรงกัน
อ๋อไม่ใช่ครับแต่นี้ปรากฏว่าผมก็ไปคุยกับทางคนที่ออกเขาบอกว่าออกคนละปี
เลขอ่ะ ออกเอ้า
ออกคนละปีได้เหรอในเมื่อมันต้องออกมันต้องยึดอันแรกป่ะคะ
4 ปีออกครั้งหนึ่ง ใช่ เขาไม่ยึดครับเขาไม่ยึด
อ๋อเหรอฮะโอเคโอเค
อืม
ไม่ยึดครับ
อ้าวอ้าว
ค่ะ
โอเค
ไม่ยึด
โอเคครับ
ก็ผมก็สงสัยไงว่าอ้าวทำไม ไม่ยืนยันเขาบอกว่าป.ป.ช.ไม่ได้ถามประเด็นนี้ไว้
โอเค สรุป
ปรากฏว่าพอปีใหม่เนี่ยสมมติว่าปีช่วงแรก57ถึง6
ว่าที่
5 53ถึง57เนี่ยแล้วพอออกใหม่ปั๊บเนี่ย เลขใหม่
ห้า โอเค
แต่เนื้อที่เดิมเลย
ออกใหม่เลขใหม่
แต่พื้นที่เดิมแปลง
แต่ว่าที่ดิน
ใช่
เดิม
เดิมที่ดินเดิมโอเคเข้าใจ
ที่เดิมครับที่เดิมครับที่เดิม
อืม
หมายความว่าไอ้ที่บอกว่าแจ้ง58แปลงนั้นจริงๆมันก็คือแค่29แปลงเท่านั้น
29 แปลง29แปลงครับ
ทีนี้29แปลงเนื้อที่รวมกัน 1,700 กับ 6 ไร่ตัวเลขนี้ยังยืนยันไหมฮะ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึง
ไอ้พันกว่าไร่เนี่ยคนอื่นบอก
ฮะ
ไม่ถึงครับ นี่กำลังรวบรวมอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะชี้แจงนะครับเพราะว่าในบัญชีของปปชเนี่ยเขาไม่ได้รวมโฉนดนะครับ
29แปลง โอเค ครับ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 
แล้วก็ไม่ได้รวมเนื้อที่เพราะ
โอเค ครับ
สสปรินาเนี่ยเขามีทั้งโฉนดทั้งมีทั้งนสสาม
ครับ โอเค ครับครับ
แต่ในช่องที่กรอกเนี่ยไม่รวม
อ๋อไม่รวมนะไม่รวมนะ
คือที่มีปัญหาคือว่าเดิมทีเดียวเนี่ยแบบปปท5เนี่ยทางปปชเนี่ยไม่เคยให้แจ้ง
ห้า
แต่วันที่มีการประชุมพรรคพลัง
ค่ะ
ห้า
ประชารัฐเนี่ยปปชมาบอกว่าถ้าใครครอบครองที่ดินปปชไอ้ใบปปท5เนี่ยนะช่วยแจ้งมาด้วย
ห้า ห้า
อืม
อ๋อ
ทางนี้ก็เลยแจ้ง
อ๋อห้า
ครับผม
ห้าแต่ว่าในแง่ของกฎหมายนะครับเราก็แปลกใจกันอยู่นิดหนึ่งคุณทศพลฮะ
ว่า
ทพทพปท5 มันเป็นที่ดินต้องห้ามใครก็เป็นเจ้าของไม่ได้ทีนี้การเอาทรัพย์สินที่ตัวเองเป็นเจ้าของไม่ได้ไปดีแคลร์กับป.ป.ช.ว่านี่คือทรัพย์สินของผมนี่คือทรัพย์สินของดิฉันมันทำได้
พปทห้า
เดี๋ยวก่อน
เลยครับ
ต้องแยกนะครับว่าการ declare เนี่ยการที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินเนี่ยคือเป็นทรัพย์สินที่เราครอบครองอยู่
ห้า
ถ้าเราอยู่ๆแล้วเราไม่แจ้งเราก็โดนอีกทำไมไม่แจ้ง
ห้า ห้าห้าห้า
เพราะว่าอันเนี้ยมันได้ประโยชน์ในการใช้ที่ดิน
ห้า
เราเสียภาษี
ห้า
นะครับทางอบต.เขา
ห้า โอเค
ออกหนังสือใบปปทให้ถ้าอยู่ๆเราไม่แจ้งเนี่ยปปชไปตรวจสอบโอ้โหนั้นหนักกว่าอีก
ครับ ครับ ครับ
แล้วปปชถามกลับมาว่าทำไมไม่แจ้งเนี่ยยุ่งเลย
โอเคครับทีนี้ไปกันอีกเรื่องหนึ่งเรื่องผิดจริยธรรมนะฮะ
อืม
ครับ
เรื่องบุกรุกที่ป่าบุกรุกที่สปก.ป.ป.ช.เขาแยกเป็นสองส่วนใช่ไหมครับส่วนอาญาโยนกลับไปที่ตำรวจส่วนจริยธรรมจึงเป็นเรื่องที่ป.ป.ช.เขาจะเคลื่อนต่อทีนี้คำว่าจริยธรรมเนี่ย มันตรงไหนอะไรอย่างไรครับเท่าที่ได้แจ้งจากทางป.ป.ช.ครับ
คือตัวจริยธรรมเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยนะครับ มันอยู่ในกระบวนการที่มาตรฐาน ทางจริยธรรมเนี่ยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็พ.ศ.
ครับ
2561เนี่ย
ครับ
คือถ้าดูแล้วเนี่ยมาตรฐานจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์ส่วนใหญ่นะฮะ ตั้งแต่ อยู่ในข้อ5ถึงข้อ10 คือผมก็ยังสงสัยแล้วว่าจริยธรรมเนี่ยเขาอาจจะไปมองเรื่องปฏิบัติไม่สุจริตเพื่อตัวเองเนี่ยมันต้องถามกันว่า
ครับ ครับ
นับตั้งแต่ปี62เนี่ยตรงนี้ต่างหาก
ครับ
นะครับคือ คือเรื่องจริยธรรมเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่เห็น
ฮะ
ข้อที่ทางป.ป.ช.
ฮะ
กล่าวหาท่านสสปรินาว่า
ฮะ ฮะ
อันเนี้ย นะครับมีปัญหาเรื่องจริยธรรมเนี่ยเราจะได้
ฮะ
ค่ะ
แก้ถูกเพราะนี่เราไม่รู้
ฮะ ฮะ
อืม
โอ้ครับครับ
นะครับและอย่างหนึ่งอันเนี้ยมันก็มีจริยธรรมของทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ดูแลอยู่
ครับ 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 ครับครับ
ก็เลยเราไม่รู้ว่าตกลงเนี่ยท่านป.ป.ช.จะเอาอย่างไร
โอเค โอเค
ยังไม่เห็นครับ
คุณทศพลแปลกใจไหมครับที่ป.ป.ช.เขาเตะ สำนวนในส่วนอาญาบุกรุกป่าบุกรุกสปกกลับไปที่ตำรวจ แปลกใจไหมฮะ
ไม่ได้แปลกใจครับเพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่เห็นด้วยตั้งแต่ตอนที่ตำรวจส่งไปป.ป.ช.อยู่แล้ว
โอ้ฮะ
อืม
ป.ป.ช.เขาถามความคืบหน้าเฉยๆแต่ตำรวจส่งสำนวนไปเลยทั้งสำนวน
ก็เตะไปเลย
คนละเรื่องกันเลยครับ
โอเคเอาละเอาละเอาละ
อ๋อโยนไปหมดเลยทั้งสำนวนอ่ะ
เรื่องผิดจริยธรรมจะไปขอเคลียร์ไส้ในกับทางป.ป.ช.ให้ชัดกว่านี้ก่อนที่จะวางแนวการต่อสู้นะฮะ อืม
คือข้อนะเรื่องจริยธรรมเนี่ย ต้องเรียนคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์นิดหนึ่งว่า
ครับ
ผมเองก็กังวลอยู่
โอเค กังวล
นะครับเพราะพอจริยธรรมปั๊บเนี่ยมันกว้าง พอมันกว้างแล้วท่านสสเป็นสสด้วยเนี่ยเราก็
โอ้
กังวลว่าตกลงเนี่ยเขาจะเอาประเด็นไหนเข้ามาที่จะมากล่าวหา คุณปารีณา
โอเคมันน่ากลัวตรงนี้ก็คือมันกว้างโอเค
มันกว้างครับ
ค่ะ
โอเค
ใช่ครับ
เอาครับ
มันจะจับตรงไหนก็ได้อ่ะ
ครับ ได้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 เอาละครับคุณทศพลครับ กลับขอบพระคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณทศพล เพ็งส้มนะคะทนายความของคุณปารีณา ไกรคุปต์ค่ะ